Princess เหรอ
ดูแบบนี้
มามีเหรอ
เรียกอะไร
Brown
มามีมีไฟสีด้วย
ผิดแล้วอันนั้นน่ะใส่วางผิดแล้ววางกับหัวกับหาง upside down เจ upside down โอเคเอาไปเก็บไว้ที่เดิม เอาไปเก็บไว้ที่เดิม ที่เดิมอยู่ตรงไหนคะ
เอาไว้ที่หมามีดีกว่า
เอา ไว้ที่เดิมเอาไปจากตรงไหนก็ไว้ตรงนั้นเลย ออกเหรออ่านออกเหรออ่านออกหรือยัง
มันมีทำอะไร
หืม
ทำอะไร
ไม่ดูวิดีโอดูสตีเวนไงดูสตีเวน talking talking
โอ้ยทำไมเฮดมันตัดแบบอย่างนี้
ผมยาวไงตอนนั้นตอนสตีเวนผมยาวไง ตอนนี้ก็ตัดผมแล้วไง
ทำอะไรอยู่
อ่านหนังสืออ่ะ
หัวเตะเลย ไม่มีที่พื้นอ่ะ
เอาสตีเวนตีลังกาเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อตียังไงตีลังกา
เอ้ยอันนี้มันบินได้อ่ะ
อะไรอ่ะนก
มันบินได้ด้วย
อ๋อบินได้อันนี้เขาเรียกว่าแมงเม่า
แมงเม่า
แมงเม่าบินเข้ากองไฟ แมลงเม่าเอ้า
แล้วก็ จีเล่นเหยียบไปแล้ว
อย่าเหยียบสิอย่าทำเขา
เอ้า มันตายแล้วอ่ะ
มันตายแล้วเหรอ มันก็ตีเว่นเหยียบเขาอ่ะ
มันมีบลัคโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ใบไม้
ไปไหมจะมาจาก ไปตรงนู้นเลยเจ้าบิน
มาจากข้างนอกไง ใบไม้ปลิวมาจากข้างนอก
เอามาก็ปิดประตูไว้อ่ะ ตรงนี้ไว้นะ ใบไม้
อ้าวอยู่ตรงนั้นจะใบไม้
ใช่ มันไม่วางหัว เดี๋ยวหัวแตกตรงนู้นเลยนะหมามิ
ใช่ก็วางดีๆเดี๋ยวหัวแตกอีกนะ เอาทำดีๆสิเดี๋ยวหนังสือก็พังหมด
ดูหมามีสิว
ไหน ไหนมามีนี่เหรอ Princess มามี Princess เหรอ
หมามีเป็นพิเศษอ้าวมีอันนี้ต้องไปซื้ออันนี้ก่อน
อะไร
ที่บ้านนี่เอง
มงกุฎเหรอเขาเรียกว่ามงกุฎ
มันขุดอยู่บ้านนู่น
มงกุฎมงกุฎอยู่บ้านอ๋อมงกุฎอยู่ที่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวไปเอาให้เหมือนกันนะแต่ เอาหนังสือไปด้วย เอาหนังสือไปด้วยมามี
ไม่ได้หนังสือของเขาอันนี้
โอ้ย
<laughs> เอาเก็บไว้ดีๆ
ตรงไหนอะมามี
เก็บไว้ ไม่ใช่ด้านนี้นะอีกด้านหนึ่งไว้อีกด้านหนึ่งหมุนหมุนหมุนมาอีกด้านหนึ่งไม่ใช่
ตรงไหน
นี่ต้องเก็บไว้อย่างนี้อันนี้ด้านนี้ออกมา เอาสองมือใช้สองมือสิ บึอันนี้ แบ่งอย่างนี้ทำแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเอามือทำแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหม เข้าบ้านยังครับ
เข้าบ้านแล้ว
โอเคเข้าบ้านกันแล้ว
ต้อง what the heck?
อ๋อ what's your hand โอเค
ถอดไม่ได้
โอ้โหทำไป
เอ้ามันไม่ถอดไม่ได้ มันไม่ถอดได้ด้วย
ก็ถอดได้สิ
เอ้า ลืมปิดปาก
อ๋อลืมปิดปากอ๋อมันไม่ถอดแล้วเมื่อกี้นี่ไม่เป็นไรเข้าบ้านแล้วโอเค
เอ้าจีเว่นถอดแล้วเนี่ย
เข้าบ้านแล้วไม่ต้องใส่แล้วครับโอเคอ้าวกุญแจอยู่ไหน คีย์